ปัญหาของพื้นผิวที่ปูกระเบื้องเอาไว้เช่นห้องน้ำบ่อน้ำที่ขังปลาสระว่ายน้ำอะไรแล้วแต่รั่วซึมนะครับปัญหาหลักๆมันก็คือตำแหน่งที่ยาแนวนะครับที่น้ำจะรั่วคือยาแนวนี้เลย นะครับใช้อันนี้เลยครับใช้กาวซีเมนต์ยืดหยุ่นกลูชนิด115ของเรานะครับไปทำ แทนยาแนวครับ ไปอุดร่องเนี่ยตามแทนยาแนวไปเลยก็จะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างดีนะครับดูการทดลองของเรานะครับตรงนี้คือเราเอาน้ำขัง แล้วก็ เจาะข้างหลังออกมาดูด้านหลังครับเจาะออกนะครับเพื่อที่ให้เห็นว่า ร่องยาแนวที่เราอุดตามรอยต่อของกระเบื้อง2แผ่นเนี่ยมีแค่กาวซีเมนต์ยืดหยุ่นกลูเท่านั้นนะครับที่ ยึดร่องรอยต่อ2ฝั่งน้ำไม่มีสิทธิ์ซึมเลยครับดูนะครับ เล็กๆเนี่ยช่องเล็กๆน้ำก็ไม่ได้ซึมเลยครับไม่มีสิทธิ์ซึมเลยเพราะฉะนั้นกาวตัวนี้จึงสุดยอดที่สุดแล้วครับผสมน้ำนะครับวิธีการใช้ผสมน้ำเฉยๆนะครับการใช้อาจจะใช้สลิงฉีดยาตัวนี้นะครับ อุดเข้าไปตามร่องนะครับแนวตั้งอาจผสมเหนียวหน่อยแล้วก็อุดๆเหมือนกับใช้ยาแนวทั่วไปครับ ก็สามารถที่จะทนได้นาน แล้วกาวตัวนี้นะครับทน สารเคมีนะครับในสระว่ายน้ำทนคลอรีนได้ดียึดเกาะได้แน่นน้ำไม่มีรั่วซึมนะครับจากการทดลองของเรานี้สรุปได้ว่าสุดยอดนะครับตัวนี้ กันรั่วซึมครับ